ผายมือต้อนรับหนุ่มก๊อตจิรายุเข้าสู่วงการทาสแมวอย่างเต็มตัว หลังเจ้าตัวออกมายอมรับแล้วค่ะว่าผมเป็นทาสแมว 100% หลังจากเจอน้องแมวหลงอยู่บนถนนเก็บมาเลี้ยงจนตอนนี้พ่อลูกตัวติดกันหนึบไม่ห่างเลยค่ะ เป็นอีกเรื่องราวที่ทำเหล่าทาสแมวถึงกับใจฟูพร้อมทั้งแห่เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบ หลังนักแสดงหนุ่มก๊อตจิรายุที่กลายเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอ เนื่องจากหนุ่มก๊อตได้เดินข้ามถนนบนทางด่วนที่มีรถแล่นไปมาเพื่อช่วยลูกแมวตัวน้อย โดยหนุ่มก๊อตแชร์เรื่องราวดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมและ TikTok ก๊อตจิรายุ 1632 พร้อมระบุว่า เป็นคนเฉยๆกับแมวจนกระทั่งจุดๆๆและเป็นอะไรที่ไม่ทันตั้งตัว พร้อมลงคลิปวิดีโอแสดงภาพของลูกแมวตัวน้อย ที่กำลังหวาดกลัวรถยนต์ต่างๆ และพยายามปีนแบรีเออร์คอนกรีตข้ามไปฝั่งตรงข้าม ต่อมาหนุ่มก๊อตรีบข้ามถนนเข้าไปช่วยน้องแมวด้วยความระวัง และความกลัวทำให้น้องแมวขู่และตะปบ แต่หนุ่มก๊อตก็พยายามช่วยเหลือลูกแมวได้สำเร็จ พร้อมทั้งพาไปพบสัตวแพทย์และรับเลี้ยงน้องแมวเอง งานนี้น้องแมวเปลี่ยนไปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ขี้อ้อนไม่ไหวทำใจหนุ่มก๊อตฟูมาก ตกเป็นทาสแบบรัวๆ นับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ก็กลายเป็นกระแสไวรัล มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบเช่น ยินดีต้อนรับสู่การเป็นทาสที่สมบูรณ์ ถ้าคุณรักแมวหนึ่งตัวคุณจะรักแมวทุกตัวบนโลก ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการเป็นทาสแมวของเล่นก็จะเต็มบ้าน ไม่ช้าก็เร็วแบบไม่ทันตั้งตัวแน่ๆ น้องโชคดีมากครับที่เจอคุณก๊อตเก็บไปเลี้ยง คำถามคือน้องขึ้นไปบนนั้นได้ยังไง ตอนแรกๆขู่ฟอดฟอดหลังๆมาคืออะไร ฮ่าฮ่าฮ่า ภายหลังเจ้าตัวได้เปิดเผยเหตุการณ์ที่ได้เจอน้องแมวเป็นครั้งแรก ณ ตอนนั้นตนเองไม่ได้แวะดูน้องแมวในทันทีเพราะว่าขับเลยมาแล้วจึงต้องทำการวนรถกลับขึ้นไปบนทางด่วนเพื่อช่วยเหลืออีกหนึ่งรอบ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้มาอวดคลิปขณะที่ตัวเองกำลังวาดภาพ โดยที่มีเจ้าตัวน้อยวิ่งไปวิ่งมาคอยป่วนอยู่ใกล้ๆ ทำเอาอดใจไม่ไหวคว้าก้อนเล็กๆมาจุ๊บเหม่งเติมพลังแมวไปหนึ่งฟอด และอัปเดตว่าตามนั้นแมวน้อยชื่อว่ามันเดย์ครับ เรียกว่าเข้าวงการทาสแมวแบบ 100% แล้ว เพราะอุปกรณ์ครบอาหารพร้อม งานนี้แฟนๆต่างรอติดตามคลิปน่ารักของน้องมันเดย์ว่าที่แมวซุปตาตัวใหม่ อัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะพี่ก๊อต